สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ Windows เห็นแรมไม่เต็มจำนวนที่ติดตั้ง ในปัจจุบันผู้ใช้คอมพิวเตอร์เป็นจำนวนมากมีความรู้ในการที่จะอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆให้กับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอัปเกรดแรม ทั้งนี้ก็เพราะว่ามันสามารถทำได้โดยง่าย เพียงแค่เอามาติดตั้งเข้าไปในคอมพิวเตอร์ เปิดเครื่องขึ้นมาก็สามารถใช้งานได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเพิ่มเติม แต่ก็มีบ้างเหมือนกันนะครับที่หลังจากที่เพิ่มแรมเข้าไปแล้ว Windows เห็นแรมไม่เต็มจำนวนที่ติดตั้ง ตามตัวอย่างนะครับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ทั้งที่เป็น Windows 64 บิต แต่หลังจากที่อัปเกรดแรมจาก 4 กิกไปเป็น 8 กิกแล้ว เมื่อดูที่ System ปรากฏว่า Windows ยังคงเห็นแรมแค่เพียง 3 กิกกว่าๆแค่นั้นเอง เมื่อดูที่โปรแกรมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นใน BIOS หรือโปรแกรม DirectX มันก็จะฟ้องว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ติดตั้งแรมไป 8 กิกทุกหัวข้อนะครับ แต่ทำไม Windows จึงฟ้องว่าเห็นแรมแค่เพียง 3.4 กิกสำหรับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ มีบางคนไปตั้งค่าผิดพลาดทำให้คอมพิวเตอร์ไม่สามารถที่จะใช้แรมได้มากกว่า 4 กิก ทั้งๆที่มันเป็น 64 บิตอยู่แล้วนะครับ วิธีที่เราจะไปดูว่าคอมพิวเตอร์ของเรามีการตั้งค่าไว้ไม่ให้ใช้แรมมากกว่า 4 กิกหรือไม่ ให้เราไปที่ Start นะครับ ให้คลิกขวาที่ Start Menu เสร็จแล้วก็คลิกที่คำว่า Run หลังจากนั้นพิมพ์คำว่า msconfig คลิกโอเค คลิกที่เมนู Boot คลิกที่เมนู Advanced Option ตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า Maximum Memory ถ้ามีการติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ แล้วก็ระบุตัวเลขขนาดของแรม คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นๆ จะไม่สามารถใช้แรมเกินกว่าจำนวนที่กำหนดไว้ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ก็เหมือนกัน ที่มันเห็นแรมได้ไม่เกิน 4 กิกก็เพราะว่ามีการมากำหนด Maximum ของ Memory ไว้ ให้เราเอาเครื่องหมายถูกออก เสร็จแล้วก็คลิกโอเค เสร็จแล้วก็คลิกโอเคอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็รีสตาร์ทคอมพิวเตอร์ เมื่อเรารีสตาร์ทกลับมาคอมพิวเตอร์ของเราก็จะเห็นแรมครบเต็มจำนวนที่เราติดตั้ง สำหรับคลิปเกี่ยวกับการบอกสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ Windows เห็นแรมไม่เต็มจำนวน ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับ สวัสดีครับ